ธรรมจากผ้าขี้ริ้ว ธรรมคือความแท้จริงที่มีอยู่แล้วในโลก คำสอนของพระพุทธเจ้าว่าด้วยความแท้จริงเหล่านั้น ความแท้จริงหรือธรรมถ้าเราคิดสักหน่อย ก็จะมีโอกาสหาได้ทุกสถานที่ ทุกบุคคล ทุกเหตุการณ์ ทุกเวลาทุกวัตถุ พ่อบ้านคนหนึ่งนั่งอยู่ในห้องรับแขก พอเงยหน้าจากหนังสือมองไปที่โต๊ะก็เห็นสิ่งหนึ่งอยู่บนโต๊ะ พอดีแม่บ้านโผล่เข้ามา นี่ ใครนำผ้าคีริ้วมาวางไว้บนโต๊ะเนี่ย ฮ่า ช่างไม่รู้บ้างเลยว่าของมันต่ำ ของสูงยังไง เสียงแม่บ้านบ่น แล้วก็ใช้ไม้เขี่ยผ้าคีริ้วบนโต๊ะ ตกลงมาบนพื้น และเขี่ยต่อไปจนผ้าคีริ้วไปอยู่ที่บันได อะไรกัน ผ้าก็ยังมีต่ำมีสูงอีกหรือ นึกว่ามีแต่คน พ่อบ้านติง แม่บ้านหันมาพูดว่า ก็มันสกปรกนี่เปื้อนของร้อยแปด ใครมันทำสกปรก ทำให้มันเปื้อนล่ะ ไม่ใช่คนหรือ เมื่อเห็นแม่บ้านนิ่งพ่อบ้านก็เลยพูดต่อ ผ้ามันอยู่เฉยๆ คนก็ไปทำให้มันสกปรก แล้วก็มารังเกียจมัน หาว่ามันสกปรก ว่ามันเป็นผ้าชั้นต่ำ ถ้าพูดได้มันคงพูดว่าช่างร้ายเหลือเกิน คนอะไรไม่เห็นใจผ้าคีริ้วบ้างเลย ผ้าคีริ้วก็มีหัวใจเหมือนกัน แม่บ้านยิ้มพรางพูดว่า รับเลือกเป็นผู้แทนผ้าคีริ้วมาตั้งแต่เมื่อไร ตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นมันวันแต่งงานของเราต่างหาก นั่นละวันนั้นละที่ฉันได้รับเลือกเป็นผู้แทนผ้าคีริ้ว เพราะเป็นดุจผ้าคีริ้วของเธอ สุดแต่เธอจะใช้ฉันทำอะไรมาตั้งแต่วันนั้น อืม ดูพูดเข้า และคุณไม่ใช้ฉันบ้างหรือ ก็ใช้เหมือนกันนะ และจะมาพูดทำไม เอาละ ตกลงว่าเราต่างเป็นผ้าคีริ้วของกันและกันก็แล้วกัน พ่อบ้าน นิ่ง เว้นระยะแล้วพูดต่อ ผ้าคีริ้วเนี่ยนะ สอนเราได้นะเธอ สอนยังไง แม่บ้านชักสนใจ คืออย่างนี้ ผ้าคีริ้วนี้เดิมก็มาจากผ้าใหม่ใช่ไหมล่ะ พอใช้ไปใช้ไปก็เก่า เก่าขาด บางคราวก็ไม่ทันขาด พอเก่าคนก็ปลดเกษียณ ลดลงมาเป็นผ้าเช็ดแก้วเช็ดถ้วยชาม แล้วก็ลดลงมาเป็นผ้าขี้ริ้วสำหรับเช็ดบ้าน เช็ดบันไดเช็ดเท้า พ่อบ้านบรรยายแล้วก็คอแห้ง จิบน้ำ และยังไง พรรณนาต่อไปสิ แม่บ้านเตือน คนเราก็เหมือนกัน สมัยหนึ่งเป็นคนมีหน้ามีตามีเกียรติ ไปทางไหนก็มีคนติดสอยห้อยตาม มีคนคอยต้อนรับให้ความเคารพนับถือ อีกสมัยหนึ่งหมดอำนาจวาสนา ถ้าไม่มีความดีอยู่บ้างแล้ว สู้ผ้าคีริ้วก็ไม่ได้ เพราะไม่มีใครต้องการใช้ประโยชน์ กลายเป็นส่วนเกินของสังคม ส่วนผ้าคีริ้วนั้น เมื่อเป็นผ้าใหม่ก็มีคนต้องการ เมื่อเป็นผ้าคีริ้วก็มีคนต้องการ เพราะประโยชน์ เธอคิดดูสิ ในวังมีผ้าคีริ้ว ในบ้านมหาเศรษฐีจำเป็นต้องมีผ้าคีริ้ว แม้แต่บ้านคนขอทาน รวมความว่า อยู่บ้านไม้ ต่างก็ต้องมีผ้าคีริ้วทั้งนั้น มีเท่าไรเท่าไรก็ไม่รู้จักพอ ทุกบ้าน ทุกวัง ทุกลำ ทุกกระท่อม ทุกกระต๊อบ ทุกวัด ทุกกุฏิ ต่างก็ต้องการผ้าคีริ้วทั้งนั้น ผ้าคีริ้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าคนไม่มีความดีแล้ว สู้ผ้าคีริ้วไม่ได้ จริงหรือไม่